สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ KUBOTA L5018 นะครับ ไถ ตากไว้นะครับ จะทำนาปี นี่นะครับตอนเขาเกี่ยวแล้วมันมีน้ำนะครับรอยรถเกี่ยว บิดไว้นะครับ นี่ด้านนี้นี่ เป็นหลุมอุกาบาตเลยนะครับ นี่ครับบริเวณด้านนี้ ด้านชายล่างโน่นยันต้นไม้เขียวๆนะครับ ก็ทั้ง เหนียวทั้งดินอ่อนด้วยนะครับแล้วก็นี่ ข้างบนนี่แข็งนะครับแต่ข้างล่างมันดินอ่อน ก็ไถกบไปด้วยนะครับ ล่องรถเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ ความลึก ผืนนี้ก็ยางลมนะครับ ล้อยางไม่ต้องมาคุยเลยครับเลิกกัน ต้อง ใช้ล้อเหล็กนะครับ นี่ก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ นี่ครับนี่โครงเคงโครงเคงอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่งามตาสักเท่าไหร่นะครับนั่น นี่นะครับ จะโครงเคงโครงเคงอย่างนี้นะครับ ก็ดูแล้วอาจจะไม่ เนียนตาสักเท่าไหร่นะครับตามสภาพนะครับ รอยรถเกี่ยว นี่น้ำก็มีนะครับ หลายรสชาติเหลือเกิน จะถอยหน้ามั่งเดินหลังไปอย่างนี้มั่งเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้แหละครับ นี่ แล้วก็โครงเคงโครงเคงอย่างนี้นะครับ นั่น เถไถไปตามรอยรถเกี่ยวแล้วนะครับ นั่นแหละครับสภาพนะครับโอ้โห เอาแค่ที่ไถได้นะครับท่านผู้ชม นี่ลองอุกาบาตนะครับโอ้โห ข้างบนมันแข็งแต่ข้างล่างมันเหลว มันแฉะนะครับ โอกาสที่จะ ติดหล่มมีเยอะนะครับ เอาแค่ที่ไถได้นะครับ นี่ เป็นร่องรอยรถเกี่ยวนะครับมีน้ำด้วยเป็นไง ลงมาสุ่มสี่สุ่มแปดเจอดีแน่ โน่นคึมๆมาแล้วฝน เอาตกมาตัวใหญ่สิจะหากบสักหน่อย เอาถอยหลังแย่เอานะครับ จอม จาน เอาแค่ที่เอาได้เอา ในกรณีที่จะจ้างนะครับผมว่า ไม่มีใครมาแน่ครับ มันเสียเวลานะครับถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นนะครับ มันจะไม่ได้งานนะครับ เปลืองน้ำมันเปล่าๆเลยตัดสินใจ ทำเองเลย นี่แหละครับต้องถอยหลังมานะครับ เอาละแค่นั้นพอละมั้ง เดี๋ยวงานจะเข้าซะ นั่นข้างล่างเหนียวเลยปั้นลูกกระสุนได้เลยครับ นั่นแหละครับต้องถอยหลังมานะครับ นั่นแหละเอาที่เอาได้พอ เอาทนหน่อย อีก 2-3 รอย ไปกันดีกว่านะพวกเราโอ้ฝนมามืดเลย โอ้โห สงสัย น่าจะหนักเอาการเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหครึ้มเต็มเลย ไปกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ